รายการชั่วโมงหนังสือ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังกลับเข้าสู่รายการชั่วโมงหนังสือกับผมอาจารย์หนุ่มสราวุฒิ ทองศรีคำรายการชั่วโมงหนังสือก็จะหยิบยกเอาหนังสือดีๆนะครับมาเล่าสู่กับคุณผู้ฟังกัน โดยสำหรับในวันนี้ผมก็มีเรื่องราวจากดอกเตอร์ซูซานไวท์แชงซึ่งก็เป็นนักจิตวิทยาพฤติกรรมซึ่งเธอก็ได้ทำงานให้กับธุรกิจต่างๆมามากกว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะครับและก็ยังเป็นเจ้าของหนังสือดังอย่าง one hundred Things Every Designer Needs to Know About People หรือในชื่อไทยว่าไม่ใช่แค่ออกแบบได้แต่ออกแบบโดนและ one hundred Things Every Presenter Needs to Know About People ไม่ใช่แค่ Present ได้แต่ Present โดนซึ่งก็เป็นหนังสือที่ขายดีมากๆเลยนะครับในประเทศไทยและก็ทั่วโลกด้วยนะครับซึ่งในเรื่องราวในวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของเธอซึ่งก็ได้นำเรื่องความรู้ในทางจิตวิทยาในการจูงใจให้คนอื่นเนี่ยทำตามนะครับคุณผู้ฟังคิดว่าการที่คนคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถที่จะจูงใจให้คนทำอะไรให้ได้ง่ายๆมันเป็นเพราะว่าเขารู้หลักการทางจิตวิทยาหรือเปล่านะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับเธอก็เป็นด็อกเตอร์นะครับทางจิตวิทยาพฤติกรรมเธอก็ยืนยันนะครับว่าเธอเนี่ยนะครับมั่นใจว่าการที่คนเรานะครับใช้ความรู้ทางจิตวิทยาในการชักจูงหรือว่าโน้มน้าวคนอื่นเนี่ยมันมีเบื้องหลังอย่างเป็นวิทยาศาสตร์อยู่ คำว่าเบื้องหลังที่อย่างเป็นวิทยาศาสตร์คืออะไรคำว่าวิทยาศาสตร์มันก็คือต้องมีการตั้งสมมติฐานขึ้นมาแล้วก็มีการใช้ทฤษฎีนั้นนะมาพิสูจน์แล้วก็ยืนยันผลอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ซึ่งเธอนะครับก็บอกว่ามันก็คงคล้ายๆกับเรื่องของการทำอาหารนั่นเองนะครับ การที่คนเราเนี่ยจะทำอาหารได้ อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยนะครับมันเป็นเพราะเคล็ดลับบางอย่างหรือว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของฝีมือหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ทางอาหารซึ่งคำว่าวิทยาศาสตร์ทางอาหารในความหมายของเธอนะครับเธอก็บอกถึงประมาณว่ามันอาจจะเป็นเพราะเรื่องของเคมีจากวัตถุดิบในการทำอาหารบางอย่างที่พอมันมาเจอกันเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดความนุ่มความอร่อยรสชาติต่างๆแตกต่างกันไปซึ่งบางเคมีจากบางวัตถุดิบในการทำอาหารเนี่ยบางอย่างมันก็ไม่เข้ากันซะเลยนะครับซึ่งไม่ว่าจะมาผสมกันยังไงเนี่ยมันก็ไม่อร่อยแต่ วัตถุดิบซึ่งมีเคมีบางอย่างเนี่ยนะครับพอมันมาผสมกันเป็นอาหารเนี่ยโอ้มันเกิดรสชาติที่อร่อยนะครับมันก็คล้ายๆกับเรื่องของการทำอาหารนั่นเองนะครับสำหรับเรื่องของจิตวิทยาในการชักจูงคนหรือการโน้มน้าวคนให้เขาเชื่อหรือว่าให้เขาทำตามอย่างที่เราอยากจะได้นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังทีนี้มาดูกันดีกว่านะครับเธอก็บอกว่าจริงๆแล้วนะครับเบื้องหลังของหลักการทางจิตวิทยาเนี่ยในการที่จะทำให้คนอื่นเขาเกิดความรู้สึกคล้อยตามแล้วก็จูงใจเขาให้เขาอยากทำบางสิ่งบางอย่างให้เราเนี่ยนะครับมันมีเบื้องหลังเป็นเรียกว่าไดนะครับหรือว่าแรงขับเคลื่อนนะครับซึ่งแรงขับเคลื่อนในการจูงใจผู้คนเหล่านี้เนี่ยเธอเรียกว่าแรงขับเคลื่อนทั้งเจ็ดนะครับโดยมีแรงขับเคลื่อนหรือว่าไดเนี่ยนะครับอยู่เจ็ดอย่าง อย่างที่หนึ่งนะครับเธอบอกว่าเป็นเรื่องของความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มนะครับ อย่างที่สองเธอบอกว่าเป็นเรื่องของนิสัย อย่างที่สามเป็นเรื่องของพลังของเรื่องราว อย่างที่สี่เป็นเรื่องของการให้รางวัลและก็การลงโทษ อย่างที่ห้าเป็นเรื่องของสัญชาตญาณ อย่างที่หกเป็นเรื่องของความปรารถนาที่จะเชี่ยวชาญ และก็อย่างสุดท้ายเป็นเรื่องของกลอุบายทางสมองนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าไอแรงขับเคลื่อนทั้งเจ็ดที่เธออ้างถึงเนี่ยว่ามันเป็นเบื้องหลังทางจิตวิทยาหรือเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ที่เราเนี่ยนะครับหรือว่ามนุษย์คนหนึ่งที่มีความรู้ในเบื้องหลังหรือว่าเคล็ดลับเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถไปชักจูงหรือว่าโน้มน้าวคนอื่นให้เขาทำตามอย่างที่เราต้องการได้มาดูเบื้องหลังอย่างแรกกันเลยดีกว่านะครับในปัจจัยตัวแรกของเธอก็คือเรื่องของความต้องการเป็นส่วนหนึ่งความต้องการเป็นส่วนหนึ่งคืออะไรนะครับ คุณผู้ฟังเคยดูภาพยนตร์เรื่อง Castaway ไหมครับเรื่อง Castaway นะครับก็เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยที่ตกจากเครื่องบินนะครับแล้วก็ตกไปในกลางทะเลไปฟื้นขึ้นมาอยู่บนเกาะแห่งหนึ่งซึ่งเกาะแห่งนี้เนี่ยก็ไม่มีผู้คนอยู่เลยนะครับผู้ชายคนนี้เขาก็อาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้นะครับเพียงลำพังตัวคนเดียวแล้วก็พยายามเฝ้ารอคนที่จะมาช่วยเหลือนะครับเช่นเอาลูกมะพร้าวนะครับหรือว่าเอาก้อนหินเนี่ยมาเรียงกันเป็นคำพูดนะครับว่า help ที่แปลว่าช่วยด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเอามาเรียงกันให้มันเป็นตัวอักษรใหญ่ๆนะฮะคุณผู้ฟังบนชายหาดบนเกาะนั่นแหละ เพราะว่าหวังว่าสักวันหนึ่งถ้ามีเครื่องบินบินผ่านเกาะนี้มาแล้วคนที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยมองลงมาบนเกาะนี้ก็จะเห็นสัญญาณตัวหนังสือคำว่าช่วยด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้รู้ว่าโอ้มีคนต้องการความช่วยเหลืออยู่ที่เกาะแห่งนี้ และตอนที่ผู้ชายคนนี้ใช้ชีวิตอยู่บนเกาะแห่งนี้ แล้วก็เฝ้ารอคนที่จะมาช่วยเหลือ เขาก็ใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง และมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ คุณผู้ฟัง พอมนุษย์เนี่ยใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพัง อยู่คนเดียวนานๆ ก็เริ่มเหงานะครับ และตามสัญชาตญาณของมนุษย์นะครับ ก็จะต้องหาเพื่อนขึ้นมานะครับ โดยเขาก็ไปเจอลูกวอลเลย์บอลลูกหนึ่งนะครับ ลอยตามน้ำมา แล้วก็พูดกับไอ้เจ้าลูกบอลอันนี้นะครับ อยู่ตลอดเวลาระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบนเกาะ จนเกิดเป็นความผูกพัน แล้วเขาก็คิดว่าโอ้ไอ้เจ้าลูกบอลตัวเนี้ยมันมีชีวิตเป็นเพื่อนเขาจริงๆ ที่ชื่อว่าวิลสันนะครับ นั่นเองนะครับก็เป็นเบื้องหลังทฤษฎีที่คนสร้างเขาก็ไม่ได้เอาขึ้นมาลอยๆนะครับ มันเป็นเบื้องหลังทางจิตวิทยาจริงๆนะครับ ว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับ ความต้องการหนึ่งในห้าถ้าเราจะอ้างอิงตามทฤษฎีของมาสโลก็คือความต้องการของมนุษย์นะครับ ก็คือความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่ม หรือความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสัตว์สังคมนั่นเองนะครับ มนุษย์เราเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่ลำพังคนเดียวได้ มนุษย์เราต้องมีเพื่อน ต้องมีคนคุย ต้องมีคนปรึกษา ต้องมีคนสื่อสาร ดังนั้นเนี่ยเธอจึงบอกว่าไอ้ drive นะครับ หรือว่าแรงขับเคลื่อนความต้องการเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เนี่ยครับ มันก็เป็นเบื้องหลังในการที่คนที่เขารู้หลักทางจิตวิทยาเนี่ยก็จะนำเอามาใช้ในการชักจูงผู้คนให้คล้อยตาม แล้วก็ทำตามในสิ่งที่คนที่เขาต้องการได้นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างกันดีกว่านะครับ เธอก็อ้างถึงอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ซึ่งอาจารย์คนนี้ก็ชื่อว่าแกโรรีวอลตันนะครับ คุณแกโรรีเนี่ยก็ได้ศึกษาถึงอิทธิพลของความเป็นส่วนหนึ่งที่มีผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ ซึ่งในการทดลองหนึ่งของเขาเนี่ยก็พบว่าเมื่อนักศึกษาเนี่ยได้รับข้อมูลว่าพวกเขาเนี่ยเกิดวันเดียวกันกับนักศึกษาอีกคน พวกเขาก็เกิดแรงจูงใจที่มากขึ้นที่จะทำงานกับนักศึกษาคนนั้นให้สำเร็จ และก็ทำงานให้ดีขึ้นกว่าเดิม โอ้โห นะครับ ก็เรียกได้ว่าพอเขาได้ทำการทดลองนะครับ ให้นักศึกษาสองคนเนี่ยนะครับ ที่ต่างก็รู้วันเกิดของกันและกัน แล้วก็รู้ว่า เอ๊ะ เราเกิดวันเดียวกันนี่กว่านะครับ มันก็เกิดแรงจูงใจของนักศึกษาสองคนนั้นในการพยายามที่จะมาเป็นเพื่อนกัน ในการที่จะทำความรู้จักกัน นั่นก็เป็นเรื่องของการพยายามเป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขารู้สึกเชื่อมโยงกันอาจจะด้วยวันเกิดวันเดียวกันนั่นเองนะครับ คุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับ ซึ่งอาจารย์แกรี่วอลตันเนี่ยนะครับ ก็สรุปว่าผู้คนเนี่ยจะยอมทำตามเป้าหมาย มีแรงจูงใจ มีอารมณ์ หรือแม้กระทั่งมีปฏิกิริยาในการตอบสนองทางร่างกายได้ง่ายขึ้นอย่างมากเลยนะครับ ถ้าพวกเขาเนี่ยรู้สึกถึงความเชื่อมโยงกัน แม้จะเล็กน้อยก็ตาม อีกงานวิจัยหนึ่งนะครับ อาจารย์แกโกรีวอลตันเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่หยุดค้นคว้าเพื่อที่จะพิสูจน์เรื่องนี้นะครับ ก็พบว่าเมื่อผู้คนเนี่ยรู้สึกว่ากำลังทำงานร่วมกับคนอื่น หรือทำงานเป็นทีม เพื่อบรรลุเป้าหมายหนึ่งเดียวกัน พวกเขาก็จะมีแรงจูงใจในการทำเป้าหมายนั้น ให้สำเร็จมากกว่าตอนที่พวกเขาทำงานกันอยู่แค่เพียงลำพังนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีรางวัลใดๆมาจูงใจเลยก็ตาม พวกเขาเนี่ยก็จะทำงานหนักขึ้น และก็ใช้เวลากับงานนั้นนานขึ้น ตั้งใจทำงานมากขึ้น รวมถึงทำผลงานให้ออกมาได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งขอย้ำนะครับว่าแนวคิดจิตวิทยาเรื่องการเป็นส่วนหนึ่ง หรือว่าการเชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับ ก็ใช้ได้ผลทั้งกับเด็กและก็ผู้ใหญ่เลยนะครับ โดยแรงจูงใจในเรื่องของการเป็นส่วนหนึ่งของสังคม หรือความเชื่อมโยงกันเนี่ยนะครับ ดอกเตอร์ซูซานผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเธอก็ได้ยกถึงกลยุทธ์แล้วก็อีกหลายๆเทคนิคเลยนะครับ ที่เราจะใช้แรงจูงใจในเรื่องของความเป็นส่วนหนึ่งมาสร้างแนวทางนะครับ ในการที่จะจูงใจเขาโน้มน้าวใจเขาให้ทำสิ่งที่เราต้องการ ก็คือหากเราทำให้ผู้คนเนี่ยนะครับ เขารู้สึกเชื่อมโยงกันได้ เขาก็จะมีความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเททำงานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้สิ่งที่เชื่อมโยงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของเป็นคนที่มาจากมหาวิทยาลัยเดียวกันนะครับ โอ้คุณผู้ฟังครับ มันมีจริงๆนะครับ ในกรณีนี้นะบางทีมงาน พอรู้ว่าในกลุ่มในทีมเนี่ย พอรู้ว่าจบมาจากที่เดียวกันนะครับ โอ้เขาจะมีความผูกพันกันโดยอัตโนมัติเลย คุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับ หรืออย่างเช่นง่ายๆนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของบางคนเนี่ยนะครับ ในทีมงาน พอเขารู้ว่าเขามาจากจังหวัดเดียวกัน เขาก็จะรู้สึกเชื่อมโยง แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกันและกัน แล้วก็จะมีความผูกพันกันมากกว่าคนอื่น และนั่นนะครับ ก็เป็นหนึ่งเทคนิค หรือว่าเป็นหนึ่งกลยุทธ์ที่ดอกเตอร์ซูซานเนี่ยก็บอกว่าจิตวิทยาเบื้องหลังการที่จะให้คนเนี่ยเขาทุ่มเทตั้งใจทำงาน หรือว่าทำสิ่งต่างๆให้เราโดยไม่ต้องร้องขอเนี่ยนะครับ ก็คืออาจจะทำให้ทีมงานของเราหรือผู้คนเหล่านั้นน่ะเขารู้สึกเชื่อมโยงกันด้วยอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็จะมีความผูกพัน แล้วเขาก็จะมีเป้าหมายเดียวกัน มีความตั้งใจทำงานที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่าการขาดความเชื่อมโยงเหล่านี้นั่นเองนะครับ คุณผู้ฟัง และนั่นนะครับก็เป็นเพียงแค่หนึ่งเทคนิคหนึ่งแรงจูงใจเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวยังมีเรื่องของแรงจูงใจอื่นๆอีกมากมายเลยครับ เดี๋ยวช่วงนี้พักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่เดียว แล้วกลับมาพบกันใหม่เบรกหน้าครับ
รายการชั่วโมงหนังสือ